เด็กดอกเอ้ย
อีอีดอกเด็ก ถ้าเกิดพลาดโดนแล้วจะเป็นยังไงนั้น คิดนึกภาพไม่ออกเลย
เออ ทำไมฮอไม่ตกวะทำไมฮอไม่ตก
เฮ้ยทำไมใครเอามา อาร์ พี จี ให้น่ะ
ไม่ได้มาลงมี อาร์ พี จี เหรอ
คุณคุณไป
เออเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบนัดน่ะ
คุณไป คุณคุณไปไอเรียมาแล้วเหรอไอ้ยไปนี่มาแล้วเหรอเอเวอเรสต์
ไปมาแล้ว
เฮ้ยตกน้ำแอดมินขอเจ็ตใหม่รู้แล้วทำไมถึงตก
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
กินน้ำ กินน้ำแล้วมันตกมันร่วง
อยู่ไหนอ่ะ
เหลือเอ้ยเหลือที่เดียว
อยู่ในน้ำ
เหลือ
อยู่ในน้ำ
ต้องขึ้นก่อน
เจ็ตแพ็ก เดี๋ยวเราขึ้นแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นแป๊บนึง เออได้แล้ว ก็คือว่ากินน้ำแล้วมันตกไปข้างล่างไงไม่รู้
เฮ้ยบ้าวบ้าวแกมีติดศูนย์รอมาพอป่ะ
ไม่มีสักตัว
เฟรมอ่ะติดไหม
เก็บ ไอเปรมติดรอแปะไอเปรมติดมสหลายตัวเลย
ไม่ติด พ่อกูมาเรียนบ่อยไอ้สัตว์
คนที่มันเจ๊งไหมเนี่ย
รอก็ติดหลายตัวมึงอะเปรม
มสมันสอบได้ไงวะไม่เข้าใจ
มสมาสายไง
เฮ้ยใคร
ปัดตกโหหลุดเลย
ไปหาค่าคนดีกว่าไป
เฮ้ยเนี่ยไอ้ไอ้เต้มันเหลือไอ้ตรงเดียวที่เราหาไม่เจอ ไอ้ตรงน่ะไอ้ตรงที่เราขับมอไซค์แล้วเจอฮอตกอ่ะ
มือหนึ่งอะ
เออหาไม่เจอ
หาเจอเราเรารู้เรามีตรง
จำไม่ได้อะมันอยู่ไหน
แต่เราจำได้
เฮ้ยมีใครมาถูกเพจถูกใจเพจอีกไหม
เลิกเลิกอัพยังไงคน
ยังไม่ยังไม่ได้ยังไม่ยังไม่หยุดถ่ายน่ะ กะว่าเจอฮอ
ลงมาล่างกันลงมาล่าง
แป๊บนึงแป๊บนึง
เต้ตรงไหนวะเต้ดูให้หน่อย
อะไรอะ
ว่าว่าฮอตกตรงไหน ถึงยังถึงยัง
รู้วิธีปิดเจ็ตไหมคน
ขึ้นมาข้างบนอะ เฮ้ยได้จักรยานละ
ทางทางเนี้ยนะ ทางนี้ป่ะ
เออโอเคไปหาค่าคนกันเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ยเกือบตาย
ทำไมอะ
โอ้ยลอยซะสูงเลยจู่ๆเป็นจักรยาน อ่าโอเคเป็นมอไซค์ละ
ฮะมอไซค์
บ้ามี อาร์พีจีไหมเฮ้ยมอไซค์
เออ
เฮ้ยมาไงวะ
โอ้
แอดมินก็ใจดีครับ
เฮ้ยไม่มีเครื่องเหรอ
เฮ้ยวิ่งได้เว้ย
เฮ้ยไม่มีเครื่องว่ะ
เฮ้ยผมวิ่งได้
อะไรไม่มี
เฮ้ยบาวมีอาหารไหมอาหารอะ
มีเออมีอะไรวะมีแต่น้ำอย่างเดียวเลย
เฮ้ยใครมีอาหาร
แหม อุ้ย
ใครมีอาหารของหน่อยแดงแล้วเนี่ย
เฮ้ยขับไม่ได้อยู่ดีขับไม่ได้ขับได้แต่ถอยหลัง
เฮ้ยผมขับได้นะ
กดไปข้างหน้าไม่ได้
เวลาเวลาอย่าลงไงอย่าลง
เอาละ